ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยท้ายข่าวนะครับ จะเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 16 10 10 วันพุธสินะฮะ
16 วันพุธ <laughs>
16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา
ถึง 17 นาฬิกานะคะ พบกันทุกวันทุกวันอีกไม่ได้
ครับ
3 วันในการคุยท้ายข่าวของเรานะคะอาจารย์
จันทร์ถึงพุธนะครับเราปรับเปลี่ยนเวลาใหม่
วันนี้วันอังคารเนาะ
ครับ
เรารู้สึกจะป้อมป้อมเป๋อเป๋อกันทุกวัน
เพราะเป็นวันหยุดยาว
<chuckles> ครับ
วันหยุดยา
อื
ค่ะ
ว
ม ครับ
มันไม่รู้สงสัยแขกรับเชิญถ้าจะอายุมากทำให้เราป้อมป้อมเป๋อเป๋อไปด้วย
คงไม่ใช่มั้งครับ
กำลังพอดีพอดี
ฮะ <laughs> พอดีพอดี
<laughs> ครับ ครับ
วันนี้เราก็จะหนีไม่พ้นนะน้องโอนะ
ครับ
ที่จะต้องมาพูดคุยด้านของสาธารณสุข
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอ๊ะเมื่อเช้าคุณหมอพิสิทธิ์ก็มาแทนผู้ว่า
ครับ
สาธารณสุขทำไมมันเรื่องเยอะจังเลยเนาะแต่ก็
เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่
ต่อทุกๆคนนะครับ
เคยพูดนะว่าไปยุ่งเขาทุกเรื่องตั้งแต่เกิด นะ
แต่ก็จริงนะ
เขาจะแต่งงานก็ยุ่งเขา เขาแต่งงานแล้วก็ยุ่งเขา
<chuckles> ครับ
เขามีอาชีพใบแรงงานก็ยุ่งเขาแก่แล้วก็ยุ่งเขา
ครับ
เขาจะ
ครับ
ป่วยก็ยุ่ง
อืม
จนเสียชีวิตก็ต้องยังไปยุ่ง
ครับ
เพราะเรื่องยุ่งๆทั้งหลายเนี่ยเราเลยต้องเชิญท่านรองเยาวลักษณ์อนุรักษ์มา
ช่วยแก้ปัญหาใช่ไหมครับ
ทำไมไป
จะมายุ่งอีกแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมยุ่งอีกอะสิ
<laughs> ครับ
ความจริงยุ่ง
ทำยังไงไม่ให้ยุ่งไง
ครับ
ความจริงก็เป็นเรื่องยุ่งที่ทำให้ดีขึ้นนะคะเพราะเรื่องของสุขภาพเนี่ยถ้าเรารู้ตัวก่อนและป้องกันเนี่ยจะคุ้มค่ากว่าปล่อยให้เจ็บ
ครับ ครับ
ป่วยแล้วก็รักษา
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาอะไรที่ต้นเหตุเนี่ยจะดีกว่าเรามาแก้ไขตอนปลายเหตุ ซึ่งอาจจะไม่ได้ผลแล้วก็ช้าเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นวันที่1คือวันพรุ่งนี้
ครับ อ๋อ
ค่ะ
วันพุธนะคะเป็นวันที่เรามีนัดหมายกัน
พรุ่งนี้แล้ว ครับ
ค่ะ
ของภาคีเครือข่ายคนรักสุขภาพ
ครับ
ทุกๆเพศทุกวัยนะคะ เจอกัน
คนไม่รักก็ไม่ได้มาสิ
อยากจะให้รักนะคะถ้ารักแล้วต้อง
อ่าฮะ
รักทุกคน
แสดงว่าคนไม่มานี่ไม่ค่อยรักนะ
มานะคะ ไม่ค่อยรักสุขภาพ
อื
ไม่ค่อยรัก
ค่ะคนที่รักสุขภาพ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมา
ก็จะ ถือว่าวันที่1เป็นวันดีเดย์ที่จะ
ครับๆอืม
สลัดความขี้เกียจ สลัดนิสัย คุ้นชินที่อยู่อย่างสบายๆ
อยู่สบายสบาย
ไม่ได้นึกถึงเรื่องสุขภาพก็ถือว่าวันที่1เป็นวันที่พวกเราทุกคนจะต้องพูดเรื่องสุขภาพ
นี่ประท้วงมาแล้วเนี่ย
ครับ
ประท้วง
อ่ะเราจะรับละไม่เป็นไรหรอกเพื่อเสนอเผื่อเขาจะเอารางวัลมาให้เรา
ใช่
อาได้
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
รับไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะ
ๆๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดับมันดับบ่อยจังเลย
ครับ
นี่ก็ดับอีกแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
อะไรดับครับ
เหรอคะ
ก็เมื่อ
สถานีดับอะค่ะ
ดับไปนานค่ะเมื่อกี้ก็ดับไปนานค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
ยังเลยค่ะ
โอ้
ตอนนี้ได้ยินไหม
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ครับ
คะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ๆอ๋อ
ตอนนี้ได้ยินชัดเจนไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกอากาศใช่ไหมครับ?
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้ยิน
อ๋อค่ะ
อืม
เสียงโอ้ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
มากตอนนี้อยู่ตรงไหนฟังนี่คะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่แม่จริมค่ะ
อยู่แม่จริมช่างฝ่าย
อ๋อ
ค่ะ
เทคนิคลองช่วยทบทวนหน่อย
ค่ะเสียงดังมาแล้วค่ะดังละดังละ
อ๋อขอบคุณมากนะคะแม่จริมพรุ่งนี้มาเที่ยวหน่อยนะคะ
อ๋อครับครับครับ ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
พรุ่งนี้เชิญมาที่พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวเราจะเล่าสู่ฟังขอบคุณทางสายแม่จริมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณ
อืม
ค่ะคิดว่าตอนนี้การรับฟังก็คงจะดีขึ้นนะคะถ้าหากเครือข่ายไหนรับฟังไม่ชัดเจน
ครับ ครับ
ค่ะ
กรุณาแจ้งด้วยนะคะ
แต่ของเราทางอินเทอร์เน็ตเราก็จะออก
ค่ะ
ค่ะ
ตลอดเรื่อย
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
อือฮึ
ๆครับ
พูดต่อเลยนะคะมหกรรมสุขภาพพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ
ครับ ครับ
ของจังหวัดน่าน แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ
อื
มีบางแห่งก็จะมีแห่เทียนเข้าพรรษา
ม ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ แห่เทียนเสร็จแล้วก็มาเจอกันที่พิพิธภัณฑ์
ใช่
ได้เลยใช่ไหมครับ
นะคะ แต่ว่างานทางด้านสุขภาพเราเนี่ยเป็นความร่วมมือของเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคท้องถิ่นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลเมืองน่านนะคะ
ค่ะ
ภาครัฐก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่าน
ครับ
ค่ะ
ก็อำนวยความสะดวกในเรื่องสถานที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ก็ให้การดูแลในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ตลอดมานะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็เป็นภาคีเครือข่ายทั้งพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุเยาวชนนะคะ กลุ่มแกนนำอสม
ค่ะ
กลุ่มนักเรียนนะคะ เป็นกลุ่มรวมทั้งกลุ่มของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ค่ะ
นะ โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งนะคะ
ครับ
15 แห่งในจังหวัดน่านของเรา
อืม ที่จะมาร่วมกิจกรรม
มาร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่งเลย ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่งานสุขภาพทั้งหมดที่เราได้ตกผลึกนะ
อืม
ค่ะ
พูดถึงเรื่องก็ตกผลึก คือเลือกเอาสิ่งที่ดีๆ
ตกผลึก อือฮึ
ที่ไม่มีในตำราเรียนสำหรับนักเรียน
ค่ะ
ครับ
นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปอ่านหนังสือ แต่ยอมเสียเวลาไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ท่านก็จะได้ซึมซับในเรื่องของสุขภาพ
อืม วันพรุ่งนี้ ถ้าคนไม่ได้ไป
ครับ
น่าเสียใจ
มันมากันทั้งหมดไม่ได้
แต่ว่าเราก็มีก๊อก
อืม
ค่ะ
สองไว้นะคะ
อะฮะ
สำหรับท่านที่ไม่มาก็สามารถจะรับฟังได้ทาง
<chuckles> ครับ
คลื่น FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์คือคลื่นนี้
คลื่น
ของสวทน่าน
ค่ะ
ท่านจะดูทาง
ของเรา
radio.net วันกลางวันนี้มีเว็บจากต่างประเทศเข้ามาหา
ครับ
ว่าจะมีถ่ายทอดจริงหรือเปล่าเรายืนยันว่าจริง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มี ข่าวดีที่จะต้องแจ้งท่านรองอีกเรื่องหนึ่งมีวิทยุชุมชนหลายคลื่นที่จะเกาะติด
เรื่อง ที่จะ อ๋อ
อ๋อครับ
สถานการณ์ของเราด้วยนะต้องขออนุญาตทางฝ่ายของ
ค่ะ
รายการ
ครับ
นะคะผอ.สวท.น่านนะคะที่จะให้เขาได้
จะมีการเชื่อมต่อสัญญาณไปค่ะ
ค่ะเชื่อมต่อสัญญาณเพราะเขาบอกว่าสิ่งดีๆเขาอยากนำเสนอ
ก็ดีมากเลยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ
ครับ
ที่แจ้งมาแล้วนี่คือของคาร์บอยเรดิโอนะคะที่อำเภอ
ครับ
ค่ะ
ภูเพียงแล้วก็ FM 102 ของเยาวชนคนถืมตองแล้วก็วิทยุชุมชนคนบ้านหลวง
อืม ค่ะ
นะคะนี่ลำไยเรดิโอเมื่อเช้าประสานหามาละพอดีว่าติดของการประชาสัมพันธ์
ครับ
ค่ะ
นะคะติดต่อกลับก็ยังไม่ได้คาดว่าน่าจะมีประมาณ6สถานีนะคะ
นอกจากนี้ได้ทราบข่าวว่าเราจะเปิดรายการ AM ใช่ไหมคะในวันนั้นด้วย
ใช่ค่ะใช่ ก็นั่นแหละค่ะวันนั้นนี่ก็จะเป็นวันที่สำคัญนอกจากมหกรรมกินดีอยู่ดีวิถีคนน่านแล้วนะเดี๋ยวรายละเอียดเราจะพูดวันนั้นก็เป็นวันสำคัญที่จะเปิด
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนี่
ห้องเรียน
รายการ
เปิดรายการใหม่
<chuckles> ครับครับ
วิทยุค่ะ
วิทยุของคลื่น AM 1368 กิโลเฮิรตซ์
ใช่ครับ ของ สวท.น่านของเราอีกหนึ่งคลื่นที่เรา
เป็น
อีกหนึ่งคลื่น
ใช้ ถ่ายทอด
ห้องเรียนทางอากาศ
ใช่
เป็นการเรียนรู้เป็นค่ะ
จะพูดคุยการเรียนรู้
ห้องเรียนสุขภาพทางอากาศนะครับ
ใช่
ก็จะมีหลายเครือข่ายของทาง
เยอะแยะเลย
สาธารณสุขนะครับ
รู้สึกว่าจะมี
ค่ะทาง
มาร่วม
คนมาจอง
สาธารณสุข
กัน
เกือบเต็มแล้วนะ
ทางผู้สูงอายุค่ะทางเยาวชนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลน่าน พรุ่งนี้โรงพยาบาลน่านเป็น
ฮ่า
สถานีแรกที่จะเปิดรายการใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะนำการถ่ายทอดเข้าไปก่อนนะ
ถ่ายทอดด้วยค่ะ
อืมครับ
ฮะใช้ในการถ่ายทอดไปก่อนนะคะ
ค่ะ
เครือข่ายเยอะแยะมากเลยกลุ่มสมุนไพรถิ่นน่านอสมพุทธสมาคมนะคะแล้วก็สมาคมกีฬาเปตองนะคะนี่คือคนจองเข้ามาแล้วเกือบเต็มนะคะเกือบจะเต็มแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับครับ
ก็จะมีช่วงนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรามีรายการเพื่อนบ้านด้วย
ครับ
จากของสปป.ลาว
ค่ะช่วงไหนคะ
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ล็อกเวลาให้ท่าน
ค่ะค่ะ
นะคะเพราะว่าท่านบอกว่าจะขอใช้เพลงของเพื่อนบ้านได้ไหมก็น่าจะดีนะจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ
อืม ครับ ครับ
เพลงพี่น้องคนลาวเรานะจะมาแลก
ครับ
เป็น
เปลี่ยน
ค่ะ เป็นเครือข่ายวิทยุแห่งชาตินะคะทางสวทน่าน
ค่ะ
AM 1368 กิโลเฮิรตซ์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ
9 โมงถึง 4 ทุ่ม
ครับ
นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีอีกช่องทางหนึ่งที่ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านที่รักสุขภาพและไม่มี
นี่
ในพื้นที่ห่างไกล
โอกาสจะไปศึก
ด้วยอืมครับ
ษาเรียนรู้ที่ไหน เรามาฟังกันนะคะไม่ว่าจะซอพ่อหนานสีมา
ครับ
ค่ะ
พ่อหนานสีมานี่จองกับทุกวันนะ
มี ครับ
อาจจะซอเรื่องสุขภาพ
อืม
อืม
นะคะใครชอบซอฟังซอ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีข่าวสารร่วมด้วยแล้วก็มีเพลงต่างๆนะเครือข่ายอื่นๆสมุนไพรก็มาคุยด้วยนะ
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้ในการจัดการตรงนี้นะเราก็จะขอพูดอีกนิดย้ำอีกหน่อยหนึ่งว่าทางสาธารณสุขเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของเรื่องแต่จริงๆก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ เราเป็นผู้ประสานงานนะคะ เป็นผู้ประสานงานที่จะเชิญชวนให้เครือข่ายต่างๆ
ครับ
มาร่วมกันจัดกิจกรรม
ค่ะ
เหมือนเป็นเจ้าภาพที่เชิญทุกคนมานั่งวงล้อม วงล้อมวงกัน แล้วก็มาแสดงศักยภาพที่เรามีอยู่
นี่ก็แสดงว่าสาธารณสุขเก่ง
เป็นผู้ประสานค่ะ
<chuckles>
ผู้
ครับ
ก็
ประสานให้เครือข่ายต่างๆมารวมกันได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือถ้าพูดอย่างนี้ไม่ใช่เข้าข้างตัวเองวันนี้ถือว่าเป็นผู้ดำเนินรายการนะ
เหรอ
ครับ
คืออยากจะขอชมแบบว่าต้องยอมรับว่าสาธารณสุขนี่สามารถ
อืม ชมกันเองใช่ไหม
นี่พูดความจริงเพราะว่ามีคนชมฝากชมมาแล้วว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
สามารถจะโยงเอาเครือข่ายต่างๆเข้ามารวมได้อย่างง่ายและเร็วมาก
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้คือวิธีการการทำงานนะคะ
ค่ะ ก็เนื่องมาจากว่าสถานการณ์ของการเจ็บป่วยของพี่น้องประชาชนในปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เป็นโรคติดต่อที่มีตัวเชื้อโรค
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราสามารถที่จะชนะได้โดยการฉีดวัคซีนหรือว่า
ครับ
อืม
ให้การรักษาใช้ยา
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิต
ค่ะ
เรื่องของพฤติกรรม
พฤติกรรม
รักษาด้วยยาไม่หาย
อืม
ต้อง
นะคะฉีด
ครับ
รักษา
วัคซีนไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือ
ครับ
ต้องเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนพฤติกรรมคือมีวิถีชีวิตทางด้านสุขภาพ
ไม่ให้ทำไม่ให้กินอะไรเลยเหรอ
ก็กินได้นะคะแต่ก็มีหลักในการที่ต้องพิจารณาอาหารนะคะ
อ๋อค่ะ
ครับ
อย่างเช่นโรคที่เป็นปัญหาที่กำลังคุกคามพี่น้องชาวจังหวัดน่านอยู่นอกจากโรคติดต่อแล้วยังมีโรคเช่นเบาหวาน
ครับ
ค่ะ
ความดันโลหิตสูง
ค่ะ
โรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งโรคเหล่านี้เขาเรียกว่าไม่ติดต่อคือนั่งติดกันนี่ไม่เป็น
อืม อืมฮึ
นะคะแต่ว่าโรคเหล่านี้ถ้าเป็นแล้วจะเรื้อรังรักษาไม่หาย
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นแล้วต้องพบหมอบ่อยๆ
แต่เขาบอกว่าโรคพวกนี้ถ้าอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันมักจะเป็น
เพราะว่าเลียนแบบพฤติกรรมเลียนแบบ
เลียนแบบอย่างเช่นดื่มเหล้า
อ๋อ เหรอครับ
เช่นชวนกันมาตั้ง
อ๋อ
เขาก็จะดื่มเหล้าอยู่กันนั่นน่ะ
วงดื่มเหล้ากินอาหารที่มีไขมันเหมือนกัน
ๆครับ
นะแกงฮังเลก็กินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการเลียนแบบพฤติกรรมหรือว่าเป็นวัฒนธรรมหรือว่าการถ่ายทอดมาของ
ค่ะ
อืม
ความชอบความเชื่อ อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าโรคเหล่านี้มันมีผลกระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม
ๆ ครับ
อืม
และมีแนวโน้มที่จะ
นับวันจะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับ?
ค่ะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า
ครับ
วิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปเรารับเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมอาหารการกินก็เปลี่ยนไป
ครับ ครับ
นะคะ การที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ทำให้มีโรคเกิดขึ้นโรคนี้ก็มีภาวะแทรกซ้อนคือไม่มาเดี่ยวๆแต่ว่าพอเป็นไปสักระยะนี้ก็จะมีพรรคพวกมาเป็นทีม
ค่ะ
อาจจะเป็น
อืม
แล้วโรค
โรคหนึ่ง แต่แถมมาอีก
ความดันและคณะ
นี่เขา
2-3
เบาหวานและคณะ
โรคว่า โรคสามพี่น้อง
<chuckles> เบาหวานและคณะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าความดันไปก่อนนะเดี๋ยวเบาหวานจะตามมาแล้วก็ติดตามด้วยโรคหัวใจอย่างนี้ใช่ไหมประมาณ
ครับ อืม
คือมีพี่น้องมาเป็นกลุ่มกันเลยนะคะ
เอออืม
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่รักษาโรคนี้หายเสร็จก็จะเกิดโรคนั้นตามมา
ครับ ครับ
อย่างเช่นรักษาเบาหวานรักษากินยาเยอะๆความดันโลหิตสูงต่อไปก็ไตวายอะไรเงี้ยนะคะ
อืม อืม
โอ้โฮสัมพันธ์กันหมดเลย
อันนี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องช่วยกันค่ะ
ครับ ๆ
ช่วยกันได้ทุกๆคนทุกๆภาคส่วน
อืม จะปรับยังไงในเรื่องนี้
นะคะ ก็ในโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ทางสำนักงานสาธารณสุขซึ่งเป็นผู้ประสานงาน
ครับ
ค่ะ
นะคะเรา ก็คิดว่าโรคนี้ เราสามารถที่จะ ป้องกันแก้ไขปัญหาด้วย ได้ แต่ไม่ใช่ด้วยตัวของเราเองของเฉพาะหน่วยงานสาธารณสุขจะต้องใช้หน่วยงานทุกๆส่วนนะคะทุกๆภาคีมาร่วมกันบูรณาการความคิดนะคะ
ครับ ครับ
และสร้างความเชื่อมั่นว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยการร่วมกันคิดร่วมกันขับเคลื่อนเนี่ยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านสังคมและก็มุ่งสู่ระดับบุคคล
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นสุดยอดของการทำงานแล้วก็เป็นที่มาของการจัดมหกรรมสุขภาพ
อืม
กินดีอยู่ดีวิถีคนน่าน
อืม
ถวายพ่อหลวงของแผ่นดินอันนี้เป็น
ค่ะ
ครับ
ที่มา
อืม
ว่าตรงนี้ทำไมถึงจะต้องเอาเครือข่ายทั้งหลาย
ค่ะ
มาแสดงความสามารถทั้งผู้สูงอายุเยาวชน
ครับ
มาซอสลอซอปินมาเต้นแอโรบิก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะมากมายเนี่ย
เพราะว่ามัน มีความหลากหลาย
หลากหลายมาก
ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นทางเลือกว่า ใครที่เหมาะสมอย่างไรกับวัยไหนกับโอกาสตรงไหนให้เลือก
ครับ
อืม
ตรงนั้นเป็นของตัวเองดูตัวเองด้วยนะคะ
ดูตัวเองด้วยว่าเราเหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหนกับการกินแบบ
ค่ะ
อืม
ไหน
ค่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้กิจกรรมเรามีอะไรบ้างนะครับ อีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ท่านผู้ฟังจะได้ติดตาม
กิจกรรมก็มีมากมายเลยนะคะเริ่มแรกนี่
อือฮึ
ครับ
ตั้งแต่ เช้าตรู่ตรู่มากๆเลยนะคะก็คงเจอกันตั้งแต่
อือฮึใช่
5:30 แล้วค่ะ
ๆโอ้ เหรอครับครับ
อืม
ตื่นเช้านะคะพรุ่งนี้ถือว่าเป็น
ครับ ๆ
อือฮึ
โอกาสอันดีอากาศตอนเช้าๆสดใสมาก
ไปหายใจ
เรา
บริสุทธิ์
ไปหายใจลึก
รู้ว่าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่
ๆเพราะว่า
เพราะทำดีแล้วฝนไม่ตก
ทำดีแล้วทำดีฝนไม่ตกอืม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น 6 โมงเช้าเนี่ยก็จะเป่านกหวีดแล้วค่ะเปิดการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพระยะทาง10
ครับ อืม
กิโลเมตรรอบนครน่านนะคะเริ่มต้นและสิ้นสุดที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่าน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเราดูแล้วประมาณพันก
พันกว่าคันอืม
ว่าจักรยานพัน
โอ้โฮ
พันกว่าพันกว่าคัน
กว่าคันนะคะตอนนี้เครือ
โอ้ครับๆ
อืม
ข่ายทั้งหลายทั้งในอำเภอและก็ต่างจังหวัดก็จะส่งเข้ามาร่วมกันถือว่าไม่ใช่การแข่งขัน
ครับ
แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าชาวจังหวัดน่านเริ่มแล้วในเรื่องของการที่จะร่วมกันสร้างสุขภาพในภาพรวม
อือฮึ สมกับเป็นเมืองจักรยาน
อืม
จักรยาน
จริงๆ
ครับโอ้โฮ
ด้วยนะคะ
อือฮึ
เป็นพันเลยนะครับ
แล้วเผอิญวันนี้
อือฮึ
ครับ
ถ้าพรุ่งนี้โชคดีเราก็อยากจะเชิญนางงาม
นางงาม
มา
นะที่มา
อื
ปั่นจักรยานร่วมกันด้วยใช่
จังหวัดน่าน
มอือ
ไหมครับ
ก็อยากจะได้จริงๆนะคะ
ฮึๆ
อืม
เขา
ค่ะ
ครับ ๆ
ถ้ามาสักนิดหนึ่งก็ดีนะคะจะเป็นกำลังใจให้สำหรับจังหวัดน่านต่อไปนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
หลังจากที่ปั่นจักรยานเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นกิจกรรมบนเวทีเป็นการ
ครับ
อืม
แสดงบูธนิทรรศการซึ่งไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
นิทรรศการธรรมดาเป็นนิทรรศการที่เคลื่อนไหวได้
เคลื่อนไหว
โอ้
มีกิจกรรมตลอด
ได้จับต้องได้
ครับ ๆ
นะคะ
อืมไม่ใช่ให้ไปยืนอ่านนะคะ
มีของมีโมเดลมีตัวอย่างบุคคลเข้ามาในนิทรรศการด้วยนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นการแสดงบนเวที
มีให้เห็น
ครับ
ซึ่งก็เป็นแสดงละเล่น ให้ความบันเทิงสำหรับเครือข่ายต่างๆนะคะ
เป็นแบบวิถีชีวิต
ค่ะ แล้วก็มีการพูดคุยฮะเสวนากันของภูมิปัญญาน่านในประเด็นที่ว่ากินอยู่อย่างไรห่างไกลโรคภัยตามวิถีน่าน
อืม
ครับ
ไม่ต้องไปเอาของที่อื่นนะคะของวิถีของคนน่านเนี่ยที่ปราชญ์ชาวบ้านได้มาพูดคุยกันว่ากินยังไงอยู่ยังไง
ค่ะ
นะคะอย่างน่านๆของเราเนี่ย
ครับ
มันจะได้มีสุขภาพดีนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่ได้เชิญปราชญ์ชาวบ้านหลายๆส่วนเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะคะ
อายุ7 8 9 0ไม่มีสักโรคน้องโอแต่คนรุ่นใหม่ไม่ถึง40ได้2โรค3โรค
ค่ะ
ครับ
จากกินตำเตาก็มาเป็นกินลาบดิบ
อ๋อ
เป็นการพัฒ
<chuckles>
<laughs> เอ
นาในทางที่
อ เออ
มีความเสี่ยงมากขึ้น
อือ
อืม
นะคะ
ฮึ
ครับ ๆ
และที่สำคัญก็จะมีการประกวดวาดภาพ
ครับ
ค่ะ
นะของกลุ่มศิลปินน่านเนี่ย
อือฮึ
ในประเด็นหัวข้อคนน่านรุ่นใหม่ไร้เหล้าบุหรี่อันนี้ก็
ไร้เหล้าบุหรี่
โอ้โฮ
ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญ
ปลุกจิตสำนึกที่ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อย่างเหล้าเนี่ยถ้าเราลดได้เนี่ยเราป้องกันโรคได้ถึง60กลุ่มโรคนะคะ
อือฮึ
60 กลุ่มโรค
แค่เราไม่ดื่มเหล้าเนี่ยเรา
ค่ะ
ครับ
ป้องกันตัวเราได้ถึง60กลุ่มโรคนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องไปร่วมกันนะคะที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินอกจากนี้ก็จะมีโอท็อป
ค่ะ
โอท็อปสินค้า
จับจ่ายซื้อของกัน
สินค้าด
สุขภาพ
ด้วย
ีๆจากอำเภอต่างๆ
ค่ะ
อ๋อ
สุขภาพประกอบด้วยพืชผักสมุนไพรทั้งหลายที่เกิดจากการทั้งกระบวนการผลิตเอามาจำหน่ายแล้วก็เอามาปรุงแล้วก็
ครับ
รับประทาน
อืม
Farm to Table to Mouth
ค่ะ
อื้อ
อะไรเงี้ยนะคะที่
อ่า
ฮือ
ทั้งสดทั้ง
เราพูดกันค่ะ
ปลอดสารพิษ
แห้งทั้งผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในโอกาสอันสำคัญนี้เป็นการถวายพ่อหลวงของแผ่นดินนะคะก็จะเป็นการจัดบูธนิทรรศการมีพิธีการ
ครับ
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีพิธีการและก็นอกจากนี้เราก็จะมีกิจกรรมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะคะสมเด็จพระบรมราชินีนาถแล้วก็สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการเฉลิมเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็
และ เห็นจัดหารางวี่รางวัล
โอ้รางวัลนี้
จักรยานวิทยุ
โอ้มีคนโทรศัพท์มา
มากมายเลย
มากมาย
สอบถามเยอะมาก
อ่า
ค่ะ
ฮะ
รางวัลนี้มากมายเลยทีเดียวตอนแรกนี่เราคิดว่าเราไม่มีงบประมาณ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะตอนหลังก็จะมีเครือข่าย
คนฟังแล้วคนรู้แล้วได้ยินแล้วอยากจะสนับสนุน
ค่ะ คิดว่าตรงนี้
อืม
เป็นประโยชน์แล้วก็น่าที่จะให้การสนับสนุนตอนนี้เราก็เปิดรับอยู่นะคะเรา
ครับ
ค่ะ
ยัง
<chuckles> ครับ ๆ ยัง
ไม่พอ
แต่
เปิดรับอยู่
นะคะ
ถ้าเป็นได้เห็นบอกว่าถ้าได้จักรยานหรือวิทยุจะดีที่สุดทำไมถึงจะ
ค่ะ
อืม
ต้องใช้วิทยุ
อ๋อจักรยานนี้ก็คือท่านชอบปั่นจักรยานอยู่แล้วเราก็มี
พัดลมไม่ได้เหรอ อืมให้ออกกำลัง
ออกกำลัง
จักรยาน
กาย
กายใช่ไหมครับ
นะคะตอนนี้เราก็รับบริจาคห้างร้านทั้งหลายถ้า
ครับ
สนใจจะบริจาคก็เชิญได้นะคะสำหรับวิทยุเนี่ยก็เพื่อสะดวกในการที่เราจะมีการเรียนรู้ต่อเนื่อง
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่าเรามีเครือข่ายวิทยุแห่งชาติ AM 1368 กิโลเฮิรตซ์ซึ่งเราได้เปิด
ค่ะ ห้องเรียน
ห้องเรียนสุขภาพทางอากาศนะคะซึ่ง
สุขภาพทางอากาศ
ครับ
เป็นการเรียนรู้โดยเสรีและเป็นการเรียนรู้โดยตลอดชีวิตนะคะสามารถเรียนรู้ได้แล้วก็รับฟังได้นะคะอันนี้
พอเราประชาสัมพันธ์ไปคนก็โทรพูดคุยเข้ามาเขาบอกว่าดีมากเลยถ้าน้ำท่วมเนี่ยพึ่งวิทยุอย่างเดียวฟังข่าวสาร
ครับ ๆ อืม
ค่ะ
ใครจะมาอ้างโทรศัพท์นะไม่ต้องอ้างเดี๋ยวไฟดับแล้วก็ มันก็ไม่มีสิทธิ์ละ
วิทยุนี่เขาใช้ถ่าน
สู้ทานไม่ได้เขาบอกว่าฟังได้เป็นเดือน
อา
เรา
โอ้อันนี้ถือว่า
ครับ
มีแจก
ค่ะ
หลายหลายเครื่องเลยทีเดียวนะคะที่
หลายเครื่องค่ะ
ครับ
ในงานนะคะแจกโดยการจับฉลากนะคะไม่ต้อง
จับฉลากเพราะฉะนั้นต้องไปลงทะเบียน
ค่ะ
นะคะนำเลขหางบัตรเนี่ยใส่ในกล่องนะคะก็จักรยานในช่วงเช้าต้องไปก่อน6
อืมครับ
โมงนะคะเพราะว่า6 โมงเราจะปล่อยนกหวีดปล่อยแล้วเพราะฉะนั้นต้องไป
ครับ
ต้องไปลงทะเบียนก่อน
ก่อนลงทะเบียนก่อนแล้วก็เอาหางบัตรนั้นนะใส่ลงไปในกล่องแล้วถึงเวลาเส้นทาง
เส้นทาง10 กิโลเมตรนะคะเริ่มแรกนี่ก็ตั้งแต่
ค่ะ พิพิธภัณฑ์
พิพิธสถานแห่งชาตินะคะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็
ผ่านหน้าของสุมนเทวราช
ค่ะ
แล้วก็เลยไปทางโรงเรียนนคสตลาดเชียงแข็ง
ครับ
อืม
แล้วก็อ้อมไปที่มหาวิทยาลัยล้านนาน่าน
ค่ะ
อืม
นะแล้วก็ตรงไปสี่แยกช้างเผือกผ่านเทศบาลโค้งวัดสวนตาลแล้วก็ไปทางเทคนิค
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เข้าซอยที่ห้องสมุด
ค่ะ
ที่ดินจังหวัด แล้วก็แวะเข้าที่พิพิธภัณฑ์เหมือนเดิม
ครับ อ๋อ
แล้วก็ไปทานข้าวต้มน้ำเต้าหู้อะไรกันตรงนั้น
พักผ่อนกันสักครู่
แล้วก็จะจับฉลาก
ชิงรางวัล
ไม่อยู่คือไม่ได้
นะคะหลังจากนั้นก็ชมกิจกรรม
อันนี้คือจับจักรยานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะจาก
แล้ววิทยุจะจับตอนไหนครับ
หลายๆอย่างค่ะ
หลายๆอย่าง
อ๋ออยู่รวมกันตรงนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วกลางวันเราก็จะจับรางวัลอีกในส่วนของกลางวัน
อืม เรื่อยๆอีก
เพราะเรา
ครับ
ค่ะ
จะมีการประเมินสอบถามว่าท่านอยากรู้เรื่องอะไรบ้าง เวลาเราออกอากาศจัดรายการวิทยุขึ้นใหม่ของเรา AM
ค่ะ
ครับ
ก็จะเอาใบประเมินตรงนั้นถ้าใครร่วมประเมิน ก็อาจจะโชคดีได้รางวัลกลับบ้านอีก
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าจะได้แต่ครั้งแรกนะ ครั้งสองถ้าได้อยู่อีกก็อาจจะมีโอกาส
โอ้ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ทั้งวันนะครับ
อันนี้ไอเดียเนี่ย คนใกล้ๆเนี่ย ไอเดียเนี่ย
<chuckles>
คิดทำ
เห็นบอกว่าจะเอาที่หมุนคลื่นนี้ดึงออกเลยใช่ไหมครับ จะให้ฟังคลื่นเดียวใช่ไหม
ให้ล็อกคลื่นเดียว
ท่านบอกว่าถ้าล็อกได้เราล็อกขึ้นไว้ดีไหมนะ
<laughs> เออครับครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีผู้มีอุปการะคุณนะคะหลายท่าน
ค่ะ
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ครับ
ก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านนะคะมีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านนายแพทย์
ค่ะ
นิวัฒชัยสุริรกัน
นิวัฒชัย
สุริจันทร์นะครับครับ
ก็มอบจักรยานนะคะ
จักรยานค่ะ
ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะก็ นายแพทย์พิเศษศรีประเสริฐ
เอ๊ะคุณหมอพิสิทธิ์ศรีประเสริฐนั่นนะ
ก็มอบจักรยานให้อีก1คันนะคะ
เดี๋ยวค่าด็อกเตอร์ยังไม่ได้
คุณ
เดี๋ยวค่าด็อกเตอร์อีกนะคันหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ แล้วคุณสุภชัยไมนิธา
ใหม่นี่ค่ะให้วิทยุอีก10 เครื่อง
ค่ะ แล้วก็มีโครงการไฟฟ้าหงสานะคะ
หงสาค่ะให้จักรยานและ
อ๋อ
น
วิทยุ
อกจากนี้ก็มีมูลนิธิ
ครับ
อาจารย์สมุทรปัญญายองนะคะซึ่งเป็นกองทุนสุขภาพนะคะที่มีงบประมาณอยู่ก็ทางคณะกรรมการ
ค่ะ
ครับ
ก็นำมาใช้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีงบประมาณจากสำนักงานการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดน่านนะคะ
โอ้ค่ะได้สนับสนุน
โอ้โฮหลายหน่วยงาน
ซึ่งได้
อีก
เลย
สนับสนุนกลุ่มแอโรบิกที่จะมาเต้นโชว์ในวันนี้
ครับ
ค่ะ
ด้วยค่ะ
สวัสดี
ก็ขอ
สวัสดี
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
อยากถามว่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำดื่มเนี่ยผมอยากเห็นน้ำแร่ที่เป็นตู้ตู้อยู่แถวสาธารณะนะมันปลอดภัยหรือเปล่ามีการตรวจสอบหรือไม่ครับ
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
ขอนอกประเด็นด้วยนะครับขอถามนอกประเด็นเพราะผมสงสัยนานแล้ว
สาธารณะ ครับ
ค่ะ
อ๋อ
น้ำแร่น้ำอะไรเนี่ยครับ
น้ำแร่
อ๋อน้ำแร่นี่เหรอคะ
ครับครับครับขอชี้แจงหน่อยครับ
จากที่ทราบข้อมูลนะคะ
ที่ท่านเห็นเหรอฮะ
ที่นี่ก็จะมีก่อนที่จะเอามาจำหน่ายนี่ก็ได้รับการรับรองจากอย.เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะจำหน่ายได้นะคะ
ครับ เอ๊ะ จะเป็นตู้ๆยังไงครับ ที่เขาเหมือนกับเราไปซื้อแล้วก็กดเอาอย่างเงี้ยเหรอครับ
เป็น มีเป็นถังไปรองรับเอา
กดเอาเป็นถัง
อ๋อ
เหมือนที่เขาขายน้ำดื่มทั่วไป
อ๋อๆครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ภาชนะต้องสะอาดนะคะถ้าภาชนะท่านไม่สะอาดถ้ามีภาวะเชื้อ
อืมครับ ก็อาจจะเกิดโรคได้
อยู่ข้างในขวดนี่ก็ลำบากหน่อย
ไม่ทำความสะอาดให้ดีก็อาจจะมีส่วนของเชื้อโรคที่ติดอยู่ตาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อือฮึ
ภาชนะนะคะ
ค่ะ
อันนี้ในชั้นต้นนะคะตอนนี้ก็คิดว่าออกมาจำหน่ายได้เนี่ยมีอย.รับรอง
อือ
ครับ
เรียบร้อยก็ถือว่ามีความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ในส่วน
พรุ่งนี้ถ้ายังไงนี่เรื่องนี้เราก็จะถามผู้ที่รู้อยู่ตรงนั้นอีกทีนะคะนะว่า
ค่ะ
มันมีความเสี่ยงไหม
หรือว่าถ้าเอาออกมาตรงนี้จะมีหน่วยงานไหนไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับครับน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ เขาคงได้รับอนุญาตแล้วล่ะนะคะ
ค่ะ
อืม
วันนี้เหลืออีก5นาทีสุดท้าย
ครับ
ท่านรองเยาวลักษณ์มีอะไรที่จะเพิ่มเติมคะเรื่องของงานวันพรุ่งนี้
ค่ะงานในวันพรุ่งนี้ก็อยากจะย้ำเตือนนะคะว่าถ้าไม่มีธุระปะปังไปไหนนะคะก็ใช้โอกาสตรงนี้นะคะเป็นโอกาสที่เรา
ครับ
ทุกคนพร้อมทั้งครอบครัวนะคะถ้ายิ่งมีเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยอยากจะเชิญชวน เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราไปอ่านในตำราก็จะไม่ได้ครบถ้วน
เหมือนกับไปดูเองทำศึกษาเองครับครับครับ
เหมือนกับมาศึกษาและมาสัมผัสโดยตรงและมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะและเป็นจุดสำคัญที่เราจะกระจายนโยบายเหล่านี้ลงไปสู่ระดับอำเภอตำบลเพื่อจะให้แต่ละท้องถิ่นนะคะไม่ว่าอบต.หรือเทศบาลได้ผลักดันนโยบายสาธารณะของชาวน่านนะคะเพื่อสุขใน ภายใต้หลักการที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะคือ
3 ต้อง
3 ต้อง6 ไม่
6ไม่
ครับ
นะคะก็คือต้องกินอาหารที่มีคุณค่านะคะสุกสะอาด
ค่ะ
ครับ
ปลอดภัยจากสารเคมีและเชื้อโรคทั้งหลายนะคะต้องออกกำลังกายให้พอเพียงนะคะต้องหนักต้องนานเพื่อที่จะได้หัวใจและปอดด้วยนะ
ปลอดภัย ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
คะ และต้องมีการบริหารทางด้านอารมณ์ที่ดีนะคะ6ไม่ก็คือไม่อ้วนนะคะไม่หวานไม่มันไม่เค็ม
ไม่หวานไม่มัน ไม่เค็ม
ไม่สูบและไม่ดื่ม
ไม่เสพ
แล้วพูดถึงเรื่องไม่อ้วนเนี่ยนะคะก็มีกิจกรรมที่มา
อ้วน เข้าพรรษา <laughs> ทำบุญเอาอ้วนออก
ค่ะร่วมกันในช่วงของเข้าพรรษาในงานนี้นะคะว่าทำยังไงให้คนได้ลดน้ำหนักอย่างน้อย1คน1 กิโลในช่วง 3เดือนเนี่ยนะคะ
ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะ
คุณโอนี่ลดไม่ไหวแล้ว
ไม่
ผมน่า
มั้งคะ
ลดแล้วมั้ง
จะเพิ่มดีกว่า
ก็น่าจะ
น่าจะเพิ่ม
<chuckles> ผมน่าจะเพิ่ม
เพิ่มบางคนผอม
แถวนี
เฮ้ย
แล้วก็
้หุ่นดีหมดอะค่ะ
แต่ผมลองไปใช้อะไรนะครับสูตรคำนวณผมยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
เกณฑ์ปกติโอเค
ค่ะ
ครับ
การเอาจริงเอาจังในเรื่องของการรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษาในปีนี้เขาใช้หัวข้อว่าลดอ้วนสร้างบุญนะคะ
ครับ
รณรงค์สร้างความตระหนักให้ประชาชนว่าลดความอ้วนให้เป็นรูปธรรมให้มากที่สุดใน3เดือนนี้ขอให้ได้
ค่ะ ก่อนจะเข้านี่แสดงว่าต้องชั่งน้ำหนักทำอะไรไว้หมด
3 กิโล 3กิโลนะคะอันนี้ก็เป็นการสนับสนุนให้เกิดการ
นะคะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงเอามารวมกัน
อืมผมยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราลดความอ้วนเราถึงได้บุญครับมี
ค่ะ
ได้บุญเนี่ย
จากบุญจากอะไรครับ
บุญสำหรับตัวเองเพื่อที่จะได้มีสุขภาพดี
อืม
ให้อายุยืนขึ้นอีก
อีกส่วนหนึ่งกำหนดว่าจัง 84,000 กิโลกรัมนะคะแล้วทางกระทรวงสาธารณสุขจะจัดสรรงบประมาณมาให้พอมาถึงงบถึงเนี่ยต้องไปทำบุญแล้วแต่ว่าเราจะไปทำบุญที่วัดไหน
อืม อ๋อ
ค่ะ
นั่นเราก็จะได้บุญร่วมกันด้วยและขณะเดียวกันเราก็จะได้สุขภาพที่ดีด้วย
อืม
เกิดผล
อืมฮึ
นะคะ
ดีกับตัวเราเองด้วย
ค่ะ
สงสัยต้องไปพรุ่งนี้น้องโอ
ครับ
ตรงนี้เต็นท์ตรงนี้ต้องมีแน่นอน
ค่ะ
อืม
อืมฮึ
ไปสมัครนะคะไปสมัครแล้วก็จะมีคำสัญญาว่าเราจะต้อง
อ๋อเหมือนกับ
ออกกำลังกายกี่วันกี่ครั้ง
ครับๆ
อืม
กินอาหารพวกผักผลไม้วันละกี่ขีดกี่อะไรเงี้ย
ครับ
อืมฮึอืม
นะคะ เราจะลดอาหารประเภทไหนงดการสูบการดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะอัน
อ๋อ
ค่ะ
นี้เป็นการให้คำมั่นสัญญา
ครับ
ต่อกันนะคะ
อืม แต่ ต้องซื่อสัตย์แล้วนะนี่นะ
น่าสนใจนะคะ
ต้องทำจริงจัง
ศีลห้า
ไปลงนาม
ด้วย
ศีลห้ามีอยู่ข้อหนึ่งสัญญาอย่าพูดเท็จ
อืม
สัญญาแล้วต้องทำได้นะคะ
สัญญาแล้ว
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นอำเภอเมืองนี่ก็ต้องลดกันให้ได้เป้า
พรุ่งนี้
12,200 กิโลกรัม
โอ้โฮ
เราแบ่ง
อืม
ครับ
กันแล้วนะคะ
แบ่งกัน คละตามพลเมือง
อ๋อเหรอครับเหรอครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าคละความอ้วนนะเอาลายหัวไว้ก่อนน่าจะประมาณว่าอย่างนั้น
จำนวนประชากร
อันนี้เรา
นะคะ
จำนวนพลเมืองไว้ก่อน
คิดตามจำนวนประชากรที่มีเส้นรอบเอวเกิน
อ๋อเหรอครับ
อืมโอ้
80 หรือ 90
โอ้โฮในเมืองนี่
แสดงว่ามีข้อมูลเพียบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในเมืองในปัวนะครับเวียงสา13,000 โอ้โฮ
ในเมืองเนี่ย ค่ะ
อืม
แสดงว่าเวียงสานี่
ประมาณเนี้ย
ก็เยอะ
ก็
ก็เป็น
ในส่วนประชากรก็เยอะอยู่แล้ว
ประชากรเยอะนะคะประชากร
ครับ
อืมค่ะ
เยอะ
ถ้ายังไงก็แล้วแต่ถ้าท่านยัง สงสัยเวลาเรามีน้อยจะพูดยาวกว่านี้ก็ไม่ได้เชิญท่านไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวันพรุ่งนี้ดีกว่า
ครับ พรุ่งนี้
จะมีคนมานั่งพูดนั่งคุยและมีแบบฟอร์มให้ท่านกรอกท่านดูแล้วก็จะอ๋ออย่างเงี้ยนะคะ
ครับ เดินจากเต็นท์ที่1 8โมงก็เต็นท์สุดท้ายก็4โมงเย็นพอดี
ใช่
ค่ะ
<chuckles> เพราะว่าเรามีเยอะมาก
แล้วก็ช่วงเช้าเราก็จะถ่ายทอดในคลื่น 94.75 เมกะเฮิรตซ์และต้องขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนที่จะร่วมเกาะติดสถานการณ์และช่วงบ่ายเราก็จะไปจัดวิทยุนอกสถานที่เช่นกันจนถึงบ่าย
ครับ ใช่ครับ ใช่ของ
3 โมง
ครับ
นะคะก็ต้องขอบคุณน้องโอด้วยนะที่อนุเคราะห์เวลาตรงนั้นค่ะ
ครับโอจะจัดที่นู่นเลย ครับ
แล้วก็จะเป็นรายการเพื่อนสุขภาพเราก็จะจัดนอกสถานที่
ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด น่าน นะคะท่านเยาวลักษณ์อนุรักษ์ที่ได้มาคลี่คลายความกระจ่างและเชิญชวนในวันพรุ่งนี้นะคะเราเจอกันใหม่นะคะวันพรุ่งนี้เจอกันที่
ครับ
แต่เช้าตรู่ค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ 5:30 เจอกัน
ครับ
ค่ะ
6 โมงเราต้องปั่นจักรยานสำหรับวันนี้รายการคุยท้ายข่าวต้องจากลาไปก่อนค่ะ3คนเราขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ